นี่ครับ ปีเลือเลือเลยนะครับ ปีหกปีเจ็ด แตกโลกเลยครับเป็นโลกเลยเนาะ ด้านในนู้นเหมือน ช่องสามลายแบบนี้ครับ นี่ครับ ปีหกกับเลยเนี่ย เป็นโรบหมดกับ ปีหกเดือนแต่นั้นแล้วปุ๋ยปีงเสียนกับใจ นู่นครับ ครั้งนี้ช่องปี ช่องปีหลายๆเงี้ยๆนี่ช่องปี นี่ต้นช่องปีครับ นี่ครับ เล่ทลายทลายหกเจ็ดโลห้าหกโลเลยครับ มีทุกต้นเลยครับด้านนี้ปีเรือข้างทางข้างนี้ปีปีหกครับ มีดอก ดอกบนแทงสัตว์หมดครับ นี่ครับเป็น นี่ครับ นี่ดอก ชันบนไม่เอาครับ แทงทุม สองปี นี่ครับปีเรือด้านนี้ ใกล้เคียงกันเลย เล่ยศแค่เคี้ยวกับเบย นี่ครับ สองปีถึงปุ๋ยครับนี่ได้คิดแรกครับ ถ้าไม่ขี้คิดปุ๋ยเนี่ยครับปันนี้ แต่ไม่ใช่ขี้คิดครับ บางทีไม่งบซื้อกัน ปุ๋ยก็ เป็นทุกต้นเลยครับเนาะ เล่ตะไลนี่นัดครับ นี่ ไหนเจ็ดโลนี่ สองปีครับ ด้านบน บรรยากาศ งางอกไว้แล้วทีนี้ นี่ครับ เอ้เม็ดแก่ๆ ขนาดร่องปีเม็ดใหญ่ขนาดนี้ นี่แบบช่องปี เล่เม็ดเม็ด <laughs> ลาบเลย เห็นไหม สุดยอดครับเนี่ยเนาะ อะไรเงี้ยขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ